ต้องยกให้แม่หน่อยเป็นบุคคลที่ดวงดีแห่งแห่งปีบ่ครับ หรือโชคดีแห่งประจำประจำฤดูกาล โอ้ย ไปฟังไปเบิ่งคลิปเนาะครับเนาะที่เพิ่นลงให้เบิ่งอ่าทางทาง YouTube อ่าเลขท้ายก็แม่นเลขหน้าก็แม่นสามตัวเทิงก็แม่นลาวสตาร์ก็แม่นโอ้โหบ่มีหม้องฟิวพ่อเอกว่านะครับนะอ่าพ่อเอกนั่นเพิ่นว่าถ้าอ่าทะเบียนรถนั่นมาแต่เมื่อวานแล้วแหละทะเบียนรถป้ายขาวอ่าหกสามหนึ่งสี่มาแต่เมื่อวานแล้วเราหันบ่ได้โพสต์เมื่อวานนี้ถ้าแม่นโพสต์เมื่อวานนี้คนแฮ่งสิถูกหลายกว่านี้นะครับนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ถูกหลาย แต่ว่าเราโพสต์มื้อเช้านี่นะครับก่อนที่จะเดินทางไปสนามบินเนาะครับเพิ่นก็ถ่ายคลิปคลิปหนึ่งแล้วก็เอาโทรศัพท์อ่าที่ที่มีรูปที่มีรูปป้ายทะเบียนรถอะมาโชว์หน่อยหนึ่งมาโชว์หน้ากล้องหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็บอกไปว่าเอ่อทะเบียนมาว่าแล้วแหละแต่ว่าบ่ทันได้ไปเอานะครับให้ให้ได้อ่าแล้วงานจากนครพนมก็สิไปเพราะว่ามื้ออื่นนี่เป็นงานอยู่ที่อ่าสุรินทร์นะครับเนาะมื้อนี้เป็นงานอยู่นครพนมนะครับมื้ออื่นนี่น่าจะเป็นเอ่อแม่นมื้ออื่นอยู่อยู่อำเภอสังขะสุรินทร์นะครับก็สิได้เลยก็สิได้กลับไปบ้านมื้ออื่นสิได้กลับบ้านแล้วก็จะได้ไปเอาทะเบียนรถนำเพิ่นว่านะครับก็ถือว่าโอ้โหได้บ่แม่นน้อยนะครับแม่หน่อยนะได้บ่แม่นบ่แม่นน้อยแล้วก็อ่าที่เพิ่นเว้าในคลิปนั่นก็โอ้โหก็อ่ะหลายละเอาเว้าเว้าเว้าง่ายๆคือหลายล่ะแต่ว่าก็เว้าเป็นจำนวนบ่ได้เนาะก็อย่างที่ฮู้ล่ะครับอ่าตัวบนนี่อ่ารางวัลที่หนึ่งออกเก้าเก้าศูนย์นะครับก็เป็นเลขท้ายเลขท้ายของกฐินที่สายที่ เอฟ ซี แฟนคลับได้ร่วมกันทำนะครับในสายของน้องอุ๋งอิ๋งก็คือยอดรวมของสายน้องอุ๋งอิ๋งนี่สิได้ห้าแสนหกหมื่นเก้าสิบเก้าบาทห้าแสนหกหมื่นเก้าสิบเก้าบาทก็ห้าหกศูนย์ศูนย์เก้าเก้านะครับก็เป็นเลขอ่าก็เป็นในท้ายกฐินนะครับบาดนี้หนึ่งสี่เนี่ยนะครับท่านพ่อเอกเพิ่นน่ะโทษโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับทะเบียนรถตั้งแต่เมื่อวานเนาะได้มาแต่เมื่อวานแต่ถ้าแม่นเราโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานนี่ก็สิอ่าคือที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้คือว่า เอฟ ซี นั่นก็สิได้น้ำหลายนะครับแต่เพิ่นโพสต์มื้อเช้านี่ก็ เอฟ ซี ที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี่ก็โอ้โหบ่แม่นน้อยคือกันเด้ครับที่มีโชคมีลาภอ่าดวงดีนำแม่หน่อยนะครับก็บ่แม่นน้อยแล้วก็เพิ่นก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะ โอนพวงมาลัยมาให้เด้อครับสิโอนมาลัยมาให้นะก็ถือว่าถือว่าได้ได้โชคได้ได้โชคได้หมานนำกันนะครับก็ดีใจนำ แม่หน่อยนะครับแล้วก็ดีใจนำพ่อเอกดีใจนำ อ่าน้องอุ๋งอิ๋งดีใจกับ เอฟ ซี แฟนคลับที่มีดวงที่โชคดีนะครับบ่าวชนก็หาซื้อบ่ได้เนาะเห็นเมื่อเช้านี่เห็นพ่อเอกเพิ่นโพสต์อ่าลงลงในคลิปอยู่แต่ว่ากับเมืองอยู่บ่แม่นว่าเมืองได้เมืองแล้วเมืองแล้วก็ พอดีมีงานมีงานแล้วบัดนี้สิลงไปหาซื้อก็ช่วงที่ ช่วงที่ลงไปหาซื้อก็สิประ เกือบเกือบเที่ยงแล้วไปหาซื้อบ่ได้พี่น้อง <laughs> โอ้ยนี่ล่ะคือบุญวาสนาบ่ถึงบ่ถึงเพิ่นบ่มีบ่มีดวงนำอีหลี นะครับหลายๆหลายครั้งแล้วที่บ่าวชนเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดไอ้ คลิปลักษณะนี้ แต่บัดยามมื้อมันอีหลีนี่คือ มันมักจะมีแนวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดให้บ่ได้สามารถไปซื้อแล้วก็ ถึงไปก็ไปบ่ทันจังซี่นะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ทัน หมดนะครับมีแต่ตัวอื่นก็เลยบ่เอา นะครับก็ได้ อิหยังดอได้ ได้แปดสี่ของป้ายแดงมา อืมได้มาใบเดียวนั่นแหละก็เลยก็เลยบ่เอา <laughs> ไอ้บ่แม่นบ่เอาก็เลยได้มาแค่ใบเดียวก็ตัวอื่นบ่ได้เอานะครับเพราะว่าหนึ่งสี่มันบ่มี นะครับ ก็เลยได้บ่มีโชคมีลาภนะครับดีใจนำ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่มี มีโชคมีดวงกับแม่หน่อยนะครับแต่ว่าเห็นอาการแม่หน่อยแล้วนะครับเนาะโอ้ยเราดีใจจนเราสิช็อก จนเราสั่นนะครับสั่นแฮงนะครับแล้วบาดนี้แองจี้ก็มาบอกว่าแม่หน่อยบ่แม่นสิถูกแต่อันนี้เออคือแองจี้เราเว้าคือคือเราคือเราคือคนเล่นไอ้ซื้อลอตเตอรี่บ่เป็นนั่นแหละเอาง่ายๆน่าจะบ่บ่เคยซื้อลอตเตอรี่ที่จริงน่ะมัน อ่า ออกหยังก็สามสี่ สามสี่หกเนาะครับเลขหน้าสามตัวหน้าสามสี่หกเราว่าถึงเลขท้ายนำเลขท้ายนำนั้นที่จริงที่จริงเป็นเลขหน้านะครับเลขท้ายนั่นคือหนึ่งสี่นะครับ <coughs> แล้วก็บาดนี้แม่หน่อยก็เผยมาอีกว่ามาอีกว่าอ่า ช่วงนั้นช่วงท้ายเราบอกว่าเราถือเหล้า เหล้าสตาร์นำนะครับ นะครับ เหล้าสตาร์นำร้อยหนึ่งแล้วก็ อ่ายอดท้ายกฐินนี่ก็บ่ฮู้ว่าเราถือหรือเปล่าแต่ว่าเราดีใจเราดีใจคักจนสั่นแต่ว่าคิดว่าน่าจะน่าจะตั้งแต่ คิดว่าเราน่าจะซื้อลอตเตอรี่ตั้งแต่ช่วงที่ อ่า ที่ ทำบุญแล้วอ่าฮู้ยอดกฐินแล้วผมคิดว่าแต่แต่ละคนเนี่ยครับต้องซื้อไว้ตั้งแต่พุ่นละ เพื่อกันลืมนะครับบ่าวชนกันบ่าวชน คาดบ่ถึงนะครับกันบ่ได้กันลืมเลยลืมซื้อเลยล่ะลืมลืมไปเลยยอดกฐินน่ะศูนย์เก้าเก้าลืมไปเลยนะครับหลายๆคนจะจะบ่ลืมคือว่าซื้อไว้เลยเพื่อกันลืมนะครับจะหนึ่งละลอตเตอรี่แน่สองอ่าเอกชนแน่จังซี่นะก็ โอ้ นะดีใจนำเพิ่นน่ะโอ้ยจะแม่น นะคลิปบ่าวเอกเพิ่นแฮ่งเว้าโอ้ยบ่มีหม่องฟิวเลยแม่น้อยเอ้ย <laughs> บ่มีหม่องฟิวอีหลีครับบ่มีหม่องฟิวจนคนที่ไปไปเมืองที่ช่วงที่หวยออกอะช่วงที่ลอตเตอรี่ออกเนาะ ไปเมืองอาการแม่หน่อยอะคือเราสิ เราเราสั่นแห้งน่ะจนดีใจดีใจจนจนสั่นแม้กระทั่งผมไปเมืองอะเมืองคลิปผมยังยังสั่นนำเพิ่นน่ะ นะครับ ถ้าแม่นสมมุตินะสมมุติสมมุติว่ามีการไลฟ์สดอะเอา ถ้ามีการไลฟ์สดนะครับถ้ามีคนไลฟ์สดช่วงที่ อ่าฟังฟังผลลอตเตอรี่อยู่นั่นนะ แล้วแม่หน่อยอาการเป็นจังซั่นล่ะคิดว่า ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยจะดีใจจนไห้นำแม่หน่อยพุ่นล่ะนะครับแล้ว เอฟ ซี ก็ที่เพิ่น คนที่เพิ่นมีดวงนำมันจังซี่นะ ผมก็สิว่าก็กระโดดโลดเต้นพร้อมกันกับแม่หน่อยล่ะแต่ว่า ช่วงนั้นบ่มีคนไลฟ์สดนะครับมีแต่คนทำคลิปก็เลย ก็เลยบ่มีภาพอันนี้ให้มึง <laughs> โอ้ดีใจดีใจกับแม่หน่อยนะดีใจบันเจ้าของถือเองบ่ล่ะแต่ว่า ก็หลายหลายครั้งแล้วพี่พี่น้องที่บ่าวชน อ่าทำข่าวลักษณะนี้แล้วก็ ค่อนข้างที่จะตรงเด้อย่างของบอสโจนี่ก็ที่ว่าไปอ่าวัด วัดอีหยังนอ ผมลืมชื่อ ที่ว่าไปล้วงล้วงไหล้วงปิงปองอ่ะ นั่นก็สองงวดติดนั่นบ่าวชนก็เฮ็ดคลิปคือกันเฮ็ดข่าวตรงนั้นนี่กันลืมเหมือนเอ่องวดนึงลืมงวดนึงไอ้บ่มีเวลาลงไปเพราะว่าฝนตกฝนตกแล้วก็ถ่ายฝนเซาจังจังสิลงไปนะเพราะว่าอ่าบ่ได้ขับรถใหญ่เนาะขับมอไซค์ อ่าก็เลยบ่ได้ลงไป อ่าพอแต่ฝนเซาแล้วลืมไปเลยบาดนี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เลยลืมไปเลยว่า ลอตเตอรี่ออกมื้อนี้อ่าสลากกินแบ่งออกวันนี้โอ้ นะ นะครับคนคนบ่มีบ่มีโชคมีลาภคือว่าบ่มีดวงนำนำเพิ่นเนาะ นะครับอาจจะ แต่ว่าทะเบียนรถผมก็ออกออกสองงวดเลยครับงวดบ่หันก็ออกไอ้ที่ว่างวดบ่หันออก อ่า เก้าหนึ่งห้าบ่ล่ะ นะครับงวดก่อนๆนึงก็ออกห้าหนึ่งเก้าตรงๆเลยทะเบียนรถผม <laughs> นะครับก็มีอ่าแต่ว่าได้นำนำทะเบียนรถเจ้าของแต่ว่านำ นำบอสโจไอ้นำแม่หน่อยนำน้องอุ๋งอิ๋งบ่ทันได้แต่ว่าเห็นแม่หน่อยเพิ่นบอกว่า <coughs> อ่าที่ได้งวดนี้นะครับที่ได้งวดนี้เพิ่นเสียเพิ่นจะไปโปงวดรถประมาณ สองแสน นี่แหล้วล่ะว่าอ่าพอการใช้ก็ถามว่าคือบ่จ่ายมันโลดแม่หน่อยว่าบ่บ่ว่าซั่นเอาไว้ก่อนนะครับก็สิจ่ายแค่ประมาณ สองแสน ก่อนนะคิดว่าคิดว่า คิดว่าซ้ำเอ้าซ้ำได้รถฟรีแล้วพี่น้องนะ งวดแรกมาก็โป้เลยนะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป้งปังเลยปังปังเลยนะครับสุดยอดนะโอ้โหงวดแรกเลยนะครับจังหวะพอดีจังหวะได้ได้ทะเบียนรถมาพอดีก่อนก่อนเลขสิออกนำพอดีก่อนหวยจะออกนำพอดีก็เลย จังหวะปุ๊บเป๊ะเป๊ะปะปะโป๊ะโป๊ะเลย อืมอืม ถ้าแม่นถ้าแม่นได้มาก่อนหน้านี้ จัก สองสาม มื้อหรืออาจจะ อ่าพ่อเอกอาจจะลงคลิปก่อนหน้านี้คิดว่า โอ้โห เนี่ยแค่ส่ำนี้ก็ทั่วโลกเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศก็ได้นำบ่แม่นน้อยคือกันได้ผมไปอ่านเบิ่งในคอมเมนต์ ได้นำบ่แม่นน้อยคือกันโอ้ยดี สุดยอดนะสุดยอดของ ความโชคดีนะแม่หน่อยเลาโชคดีเลยนะดีใจนำเพิ่นเด้อนะครับแล้วก็ดีใจนำ เอฟ ซี ที่อ่ามีโชคมีลาภกับแม่หน่อยดีใจที่มีโชคมีลาภนำยอดกฐินนำทะเบียนรถนำโอเคนะครับเนาะคลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ